ถ้าเห็นพี่นุ้ยก็กลับมาพบกับเจ้านาวาร่าค่ะคันนี้เป็นนาวาร่าแคป SL นะคะแต่เป็น SL ปี 2024 กับสีบรอนซ์นะคะถ้าดูกันจริงๆก็จะเหมือนคู่แฝดของรถน้องปลาเลยนะคะถ้าน้องปลาเข้ามาชมเรามาชมกันเลยตั้งแต่ด้านหน้าอย่างที่บอกค่ะ SL ถ้าแต่งยังไงก็ดุดันแต่คันนี้แต่งครบ จบพร้อมใช้งานเลยตั้งแต่ด้านหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าไฟตัดหมอก LED ด้านหน้าและที่สำคัญรถตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงรอบคันค่ะ ความโดดเด่นของ แคป SL พี่นุ้ยจะพูดเสมอเลยว่าอยู่ที่แม็กยางแล้วก็คิ้วล้อแล้วก็สติกเกอร์นะคะ ความแตกต่างอยู่ที่ 3 จุดนี้เลยคันนี้มาด้วยแม็ก ขอบ 16 ลายดอกไม้นะคะมาพร้อมกับยางมอนสเตอร์แต่ด้วย หน้ายางที่ใหญ่เราก็ใส่ด้วยคิ้วล้อ 6 นิ้วมีหมุดจะเห็นว่าแนวของคิ้วล้อจะบังตัว แม็กยางนะคะไม่ให้เกินออกมาเลยแล้วคันนี้เรามาด้วยสติกเกอร์ ที่สาดโคลนทั้งคันค่ะ ให้ดูรถสีบรอนซ์ก็ดุดันขึ้นนะคะ เก็บรายละเอียดทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเบ้ารองมือนะคะกันสาดพร้อมช่องแคปและบันไดสีดำที่ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดง เรากลับมาพบกับแคป SL ที่บอกได้เลยว่าแต่งครบ พร้อมใช้งานจริงๆกับ roll bar 4x4 ออฟโรดไลโน่ทรงนี้เลยค่ะแต่ roll bar ทรงนี้ มาพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังและไฟ LED นะคะถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่า roll bar ทรงนี้นะคะเริ่มที่จะติดกันเยอะแล้วนะคะในส่วนของพวกตัว โลโก้ Nissan เราจัดให้หมดเลยมาพร้อมกับกันชนท้ายทรงห้างแล้วก็ครอบไฟท้ายค่ะของปี 24 ที่บอกได้เลยว่าเราจะเห็นเลยว่าคอนโซลด้านหน้าเราเอาคอนโซลของเทอร่ามาใส่นะคะแล้วก็เราเปลี่ยนหน้าจอค่ะหน้าจอ เป็นหน้าจอ Android 10 นิ้ว จะเห็นได้ว่า เล่นได้สะใจเลยเพราะว่าเรารองรับจากมือถือมาใส่ที่หน้าจอตัวนี้นะคะ เล่นผ่านมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็ เบาะค่ะ เรายังคงคอนเซปต์เดิมว่าภายในเป็นเบาะผ้าแต่เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังคันนี้เป็นดำ ด้ายแดงค่ะ นี่คือความโดดเด่นของแคป SL ที่บอกว่าแต่งครบ L นะคะดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 19,900 แล้วจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ แบบนี้ก็ขอให้เพียงแค่คุณลูกค้าเข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์ไม่ยากเลยแต่ถ้าต้องการดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ยถูกอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะคุณลูกค้าอยู่ไกลแค่ไหนเรามีไฟแนนซ์รองรับเช่นเดิมค่ะส่งฟรีทั่วไทยและยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดเป็นกำลังใจนิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองนะคะนิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองดูแลคุณลูกค้าเหมือนครอบครัววันนี้ก็ขอฝากแคป SL แต่งออฟโรดดุดันคันนี้อีกหนึ่งคันค่ะ สวัสดีค่ะ